ดูคนประมงทำปลาทำเลยทำเลย
ทำเลยลุงทำเลย สับให้ดูหน่อย
นี่ครับเวลา
อันนี้แรกกินสด
ทำกับข้าวมั้งไม่แน่ใจ
ๆนี่ไง
อ่ะพี่ลองดู
อาหารชาวเล
เออ
ปลาแบบ เอาไปทอดอันนี้ไงคือนึ่ง
เขากำลังทำอยู่มองไม่ถูกเหมือนกัน โอ้ทุกคนสวยนะภูเขา
ดูดิปลาสด
เนี่ย
ใช่
เพื่อนผมนะไม่ได้พกกล้องมา เห็นว่าทำงานไม่พกกล้องน่าจะลำบาก
อืม
เดี๋ยวนี้กล้องมือถือก็ถ่ายสวย
ถ่ายได้
เราก็ข่าวไปแล้ว
อันนี้ไปทำอะไรเนี่ย ทอด ใช่ไหม อ๋อย่างเหรอ อ๋อนี่ใส่หม้อแล้วก็นี่เหรอเนี่ย เอาใส่หม้อแล้วอ๋อใส่หม้อแล้วต้มอ๋อ ใส่หม้อเนี่ยแล้วใส่หม้อ โอ้แร่นี่ทุกคนดูนี่ปกติกินสดๆได้เลยนะอย่างเงี้ย ว้าว
ปลาทะเลกินสดได้อยู่แล้ว
ใช่โอเค
ไอ้เกาะนั้นใช่ป่ะที่เราไปเที่ยวกันอ่ะ
ไม่แน่ใจเลย น่าจะไม่แน่ใจ ยังไม่เคยไปเลย
แล้ว กุ้ง ที่
ปกติไม่เคยเห็นอย่างเงี้ย แล่ปลา อ๋อแล่เป็นอย่างเงี้ยก็ปึ๊บอ๋อ โอ้เออง่ายนะ ปกติของเราจะแบบตัดเป็นชิ้นใหญ่แล้วค่อยซอยใช่ป่ะของเขาตัดวันนี้ก่อนแล้วก็ปึ๊บเลย
แล้วแต่เทคนิค
เทคนิคใครนะ
น้องโต๊ะ
ไม่เคยทาน
ลาบ
อ๋อทำลาบปลา
ปลา
แล้วเราไม่มีกระดูก
แล้วก็ เอาไปยำ ไม่มีกระดูกเลย
กระโดดขา เวลากินให้ไม่มีกระโดด เรือก็ไม่ต้องใส่มันน้ำ
เกลือไม่ต้องใส่น้ำเค็ม อ่ะที่นี่น้ำอะไรอ่ะน้ำอะไรมานี่จากวัดมาหรือว่าอะไรเนี่ยน้ำจืดหรือว่าที่มันไหลๆ
น้ำจืดมันจับเอา
อ๋อ เอาไปต้มป่ะหรือว่า
ปิดแบบน้องใส่แล้วก็
อ๋อนี่กินอย่างนี้เลยเหรอ
กินแบบเป็นก้อยเลยอ่ะ
แต่จะลองชิมสักหน่อยขอลองชิมสักหน่อยได้ไหม
ใช่ใช่ โอเค รุ่นเนื้อซาจินะกินสิ
จะลองชิมครับ
อ่า
โอ้ได้
โอ้
เดี๋ยวได้ลองชิมครับพี่
โอเค
ชิมพี่กินนะกินดีๆนะโอเคได้โอเคผมก็อยากลอง
กินดิ เป็นก้อยเลย
เดี๋ยวเราจะกิน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ถ้าลาบก็ต้องเอาไปแบบ
ลาบปลาแต่มันคือกินสด
เอาเป็นก้อยเขาเรียกเป็นก้อย
เดี๋ยว ก้อย เป็นก้อยเดี๋ยวเราจะกินกันนี่ครับจากฝีมือนี่ครับชาวประมงขอกินกันหน้าด้านหน้าเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวลองชิมดู อยากจะลองดูว่า เป็นยังไง
ปลาทะเลมันกินสดได้เหรอเหมือนซาซิมิ
ใช่ครับ
นะ
ครับ
คือเขาบีบมะนาวก้อย
อยากลองกันนะสูตรของพม่า มีทำอะไรไหมจะดูนี่ทำอะไรไหม อ๋อขูดเอาเนื้อเล็กๆขูด
โซบานคืออะไร
ขูดแม้กระทั่งนี่ครับขูด ไม่ให้ติดก้างเลยแล้วก็ เอามากินเดี๋ยวเราไปดูไปกินกัน กินปลาดิบกันดีกว่า ตัดเพื่อน่าจะไปต้มมากกว่า โอ้กลางไอ้นี่ไม่เอาไว้ จัดไปเดี๋ยวเจอกัน
ทำลาบครับ
ลาบนี่เกลือ นะเกลืออย่างนี้เราจะกินกันยังไงแล้วก็หยำไปกับปลาที่หั่นเมื่อกี้แล้ว เดี๋ยวผมจะลองชิม ให้เพื่อนๆที่ติดตามมาแน่ทัวร์ได้ลองดู ว่าทริปนี้มีท้องเสียหรือเปล่าแต่ไม่มีครับผมเคยทานปลาดิบแล้วเวลาลงเรือจำได้อยู่ แล้วก็ใส่น้ำ นี่อะไร
นี่อะไร
พี่จะนายน้ำอะไรน้ำปลาพี่จะนายน้ำอะไร
มะนาวป่ะ
บ้ายี่นะ ที่ อ๋อน้ำส้ม
น้ำ ได้ยินว่าฉี่ด้วย
ไม่ใช่ฉี่เรา
ตกใจนึกว่าเยี่ยวตายแล้วฉี่ อ๋อพูดไทยได้อ๋อน้ำมะพร้าว อ๋อเหรอครับพูดไทยได้นี่
อ๋อพี่พูดไทยได้
อยู่ที่นี่นะครับ
นี่เลย
อ๋ออยู่ศิริราชที่กรุงเทพอ๋อเหรออ๋อมีคนพูดไทยได้ดีจังเลย
ดี
มาขายของที่นี่เหรอแล้วกลับไปไทยเมื่อไหร่
ไม่ไปไทย
อ๋ออย่างนี้สั่งของได้ไหมพี่
อ๋อคิว กินได้เลยเหรอ
โอ้น้ำส้มมาสุกเลยเอาเกลือใส่น้ำส้มใส่สุกเลย
เออเฮ้ยมันสุก มันกัดไง
เออมันกัดแบบคล้ายๆแบบเอามะนาวใส่หมูมะนาวแบบผ้าไหมคล้ายๆกันนะพี่นะ
ก็ตรวจ ก็บอกว่า
เนี่ยเห็นมันสดสดเลยนะโดนไอ้น้ำส้ม
กินถ่ายไหม
โอ้ท่านดู
กินได้ยังกินได้ยัง คืออะไร
นี่ปลาอะไรคล้ายๆปลากายเลย
ป่าบาทเนี่ย
อ๋อ
จะป่าอะไรชอบเลิกหมดเลย
โทษที ปลาเกลือ
อ๋อกินซาบู ย่างเรียกย่าง
อ๋อนี่ย่างอ๋อปลาย่างทาเกลือ
ย่าง นี่คล้ายๆปลากายเลย
เนี่ยกอง
สีกับลาย
อยู่ ที่เมื่อเช้าเนี่ยไปดูนะผมบอกว่าไอ้นั่นน่ะคนจีนเนี่ยไม่กินเนี่ยป่าเนี่ย
คนจีนไม่กิน
ครับ
ผมเดินเล่นในตลาดนะพี่
ครับครับครับ
ได้ได้ได้
พี่ไม่พี่อยู่ที่เนี่ยเดี๋ยวผม
มาเลย
ครับ
ไปเดินดูนู่นนี้
เอาเลยเลยเลย
ภาษาลุยาပြီလား
มีอะไรน่าสนใจก็ถ่ายรูป
กินได้ยังเดี๋ยวต้องใส่ปรุงอ่ะ โอ้ยโทษโทษเดี๋ยวต้องปรุงก่อนใช่ไหมพี่
รอสักครู่หนึ่ง ไอ้นั่นน่ะมันเข้าเนื้อ
อ๋อโอเค
อ่า
รอสักครู่หนึ่งให้เกลือกับน้ำส้มเข้าเนื้อ
ไปทำปฏิกิริยากับเนื้อปลาก่อน
แล้วดูมันเหมือนก็จะเริ่มสุกนะนิดนึง
ไม่สุกมันคงกัดสีให้สีมันซีดอ่ะ
ได้ได้
น้ำส้มเขานี่ดีนะทำมาจากมะพร้าวนี่
พี่เขาบอกเป็นน้ำมะพร้าว
เออ
น้ำมะพร้าวทำจากมะพร้าว
หมักยังไงครับ
หมักยังไงเขาแบบเขาหมักไว้นานเนี่ยครับหมักทำให้มันบูดไงทำให้มันแบบคล้ายๆแบบดองแบบดองเหล้าอ่ะยาดอง
อ๋อ
ดองไว้ดองไว้ก่อน
เป็นความรู้ใหม่นะครับเรามานี่เราก็ปกติเรากินน้ำส้มสายชูเราไม่ทำ
แต่ว่ารสชาติจะออกเปรี้ยวๆ
เปรี้ยว
เปรี้ยวๆเค็ม
เดี๋ยวเราได้ลองนี่นะครับ
แต่ไม่มีแค่นั้น
ๆอ๋อเปรี้ยวๆ
รอครับเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวเราเสร็จแล้วเราจะมาชิมกัน
อย่างนี้ต้องลอง
อ๋อที่ไหน
ที่เนี่ยที่วัด
อ๋อที่ว่ามีเจจีมีพญานาคมาไว้อ๋อเหรอ
นี่มาละ
นี่คืออะไรนี่กิน นี่คืออะไร
เกลือดิเกลือมั้ง
ชูรสนะเป็นชูรส
อ๋อผงชูรส โอ้ใส่ผงชูรส
โอ้โหเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ใส่เยอะจัง
นี่เขาเรียกว่าเมนูอะไรครับ
อันนี้เขาเรียกเมนูอะไร
เป็นยำอ๋อกินได้เลย พี่จิมผมลองก่อน
ให้ผมลองใช่ไหม
พี่ เดี๋ยวเราเอางี้พี่จิมลองก่อนเดี๋ยวผมก็ลอง พี่จิม เราลองกัน
นี่ครับ เนื้อปลาสดๆนะครับ เขาเอามาหมักกับน้ำ
ส้ม โอ้ย ระวังโดนเรา
โดนนิดนึงเดี๋ยวแป๊บนึง
โอเคไม่เป็นไร รออยู่ยังรออยู่
ยังรออยู่นะ เขาหมักกับไม่ใช่สไปซ์นะครับมันเป็นน้ำมะพร้าว
น้ำส้มมะพร้าว
น้ำส้มสายชูเหมือนน้ำส้มสายชูไทยมั้งรสชาติแต่ผมยังไม่เคยชิม
แต่น้ำส้มนี่มันไม่มีเคมีนะไม่มีอะไร
นี่ครับแล้วก็
ปลาสด
แล้วก็ใส่นี่ครับตอนแรกผมคิดว่าเกลือแต่ว่ามันคือผงชูรสบ้านเรานี่เอง เดี๋ยวผมขออนุญาตลองชิมนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง
คนละคำเดี๋ยวเราคนละชิมโอ้นี่เราชิมเยอะมากนะเป็นถ้วย น้ำลายไหล ต้องมีพี่โซเดี๋ยวถ้าจะทำได้อย่างนี้
มันเปรี้ยวครับมันเปรี้ยว
อ่ะ โอเคมันเปรี้ยวแล้วมัน เนื้อปลานี่มันรู้สึกไง
แต่ไม่คาวเปรี้ยวมันแปลกๆอ่ะไม่เคยกินอ่ะ
พิธีกรแสดงว่าผมรู้แล้วแสดงว่าพี่ต้องไม่ถูกผมมั่ง อ่ะยังไม่เสร็จอ๋อ
ต้องมีหัวหอมด้วย กินแก้
เกเลียนเหรอ หมดอย่างนี้ต้องใส่พริกป่ะ
ใช่ครับมันต้องมีพริกสด
อ๋อ
อ๋อเคยเอามา
หมดยัง ผมไม่เป็นไรพี่กินได้ไหมไม่ได้
ที่ได้
แต่ผมจะลองมั้ง หมดยังต้องใส่พริกป่ะ
ต้องใส่พริกนี้ก่อนว่า จริงๆมันต้อง
พริกใส่พริกโอ้นี่
เอ อ ต้องกินกับพริก
เดี๋ยวผมลอง โอ้แล้วไม่หั่นเลยอ่ะโหตายแล้ว
กินทั้งเม็ดนะ
ผมลองมั่ง อันนี้ทัวร์ครับจะลองมั่งนะเมื่อกี้พี่จิมลองไปแล้วเอาชิ้นไม่ใหญ่พอผมเห็นพี่จิมที่กินละก็เลยรู้สึกว่ามันยังไงผมมั่ง
<laughs>
แต่ผมว่าอร่อยพี่จิม
แล้วแต่อาจจะไม่ถูกปากผมไง
ผมชอบเลย
โอเค
ผมชอบของคาว
แล้วแต่คนแล้วแต่คนนะ
ไม่จะบอกแน่ทัวร์ชอบของคาวอีกสักหนึ่ง เหมือนยำ
กินใหญ่เลย
อันนี้จริงๆชอบจริงพี่
โอเคเอาตาสบาย ตัวที่ตัว
ของครัวโอเค
เป็นไงพี่อร่อย
พี่จิมไม่ถูกปากแต่อันนี้ทัวร์ชอบของคาวนะครับ <laughs> ใช้ได้ เขาเรียกว่าเหมือนผ้าปลาเลย เป็นผ้าหรือเป็นยำหรือเป็นลาบ โอเคเหมือนผ้าครับอันนี้คือปกติเราผ้าผ้าปลา
นี่ไงลองชิมนี่เขาดูดิ
ไม่ไหวไหม
เปรี้ยวนะ
น้ำส้ม โอ้โหนิดเดียวพอมั้ง
แตะแตะเดี๋ยวผมชิมกัน
เอา พี่เอามั้งน้ำส้ม จานดีไหม
เปรี้ยว
ผมขอลองหน่อยพี่
เปรี้ยว
เอาไม่เยอะพี่ โอเค ลองน้ำส้ม
เปรี้ยวมาก
พม่า
ไม่เอาไม่ไหวเปรี้ยวเปรี้ยวเนาะ เห็นบอกทำจากมะพร้าวไงทำไมเปรี้ยวได้
เปรี้ยวดีอ่ะโอเค เป็นผ้าปลาจากพม่าครับได้กินแล้วริมทะเลสดๆเลยนี่ของแท้เลยสดจริงๆ
ของแท้
นี่ทะเล นี่ดูอีกทีหนึ่ง
นี่ครับ
แจ๋ว ที่เที่ยวนอนออนไลน์กับมาแน่ทัวร์ครับ